ทะเลสวยจังเลยเนาะ แต่ยิ่งสวย เวลามีการ
แวะ เลี่ยนอ่ะ
อืม สวยเลย
คริส เล่าให้การฟังได้ไหมว่า ทำไมคริสถึงมองไม่เห็นต้องสามปีหรอ
เรื่องมันยาวนะคะ
การก็ไม่ได้รีบไปไหนนะ
เราก็แดะคริสเคยอยากเป็นผู้กำกับอ่ะ
จริงเหรอ
อืม ก็เลยดื้อ ไม่เรียนเภสัชแบบที่พ่อแม่อยากให้เรียน
อืม
แล้วก็ไปเรียนฟิล์มแทนค่ะ แต่จบมางานมันก็หายากอะค่ะการ แต่สุดท้ายแล้วคริสก็ได้ไปฝึกงานที่กองกองหนึ่ง ตอนนั้นคริสรู้สึกว่าคริสเข้าใกล้ความฝันตัวเองที่สุดละ ก็เลยเต็มที่มากเลย ไปกองตอนเช้า เช้าสุดเลยนะ
อืม
แล้วก็กลับกองคนสุดท้ายตลอดเลยค่ะ ตรงเนี้ยโคตรมีความสุขเลยการ
แต่ทำงานที่ต้องออกกองตลอด มันไม่ใช่ง่ายๆเลยเนาะ
ก็จริงแบบที่การพูดเลยค่ะ วันหนึ่งคริสก็ร่างกายไม่ไหว วันนั้นเลิกกองดึกมากเลยค่ะ คริสขับรถกลับบ้านเอง แล้วก็เผลอหลับไป จนรถชนต้นไม้ การแต่มีคนมาเห็นนะ
ไม่เห็นมีใครซะหน่อย
ไม่ต้องปลอบคริสก็ได้ค่ะ
มันไม่เกี่ยวกันซะหน่อย
เรื่องมันก็หลายปีแล้ว ดีจังที่กลับมามองเห็นอีกครั้ง คริสก็เลยฝันถึงการ
เคยฝันถึงการด้วยเหรอ
ก็พูดไปงั้นแหละ
ฮันแน่ชอบการขนาดไหนคะเนี่ย
การก็รู้นี่คะว่าชอบขนาดไหน
เดี๋ยวมีคนมาเห็นนะ
ไม่เห็นหรอก